สวัสดีครับ พบกับเกณฑ์ไอทีวันนี้นะครับ วันนี้เกณฑ์ไอทีก็จะมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำกันมาฝากกันนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเล่นโซเชียลอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้ว มีฟีดข่าวในฟีดข่าวเรามันมีข่าวสารต่างๆมาแล้ว เรากดเข้าไปดูแล้วพบว่าเอ๊ะมันทำไม มันยาวจังบทความมันยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็อยากจะรู้อะครับว่ามันมีเรื่องอะไรมันเป็นยังไงแต่เราก็ขี้เกียจอ่านนะครับตอนนี้เราก็จะมีวิธีที่เราจะเข้าใจเรื่องนั้นโดยที่เราไม่ต้องอ่านเพียงแต่แค่เราฟังอย่างเดียวนะครับ ก็ อันดับแรกหาบทความที่เราอยากจะรู้นะครับ อยากจะรู้เรื่องราวนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Translator นะครับ Google ก็หรือว่า Google แปลภาษานั่นเองนะครับ แล้วก็ก๊อปบทความครับ ไปวางเลยครับ ยาว ยาวขนาดไหนก็ได้นะครับ จากนั้นกดแปลครับ ภาษาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็จะเห็นว่าข้างล่างจะมีรูปฟังอยู่นะครับลำโพง
จากกรณีมีการแชร์บทความในโลกโซเชียลออนไลน์อย่างแพร่หลาย
กดเลยครับ
เกี่ยวกับขนมปังเนื้อนุ่ม สอดไส้คัสตาร์ดรสกล้วย ซึ่งในเรื่องราวนั้น มีกล่าวพาดพิงไปถึงบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ว่าได้สูตรจากซัพพลายเออร์รายหนึ่ง ที่เป็นเพียงพนักงานออฟฟิศ ทั้งยังอ้างว่าได้มีการเจรจาธุรกิจ และเปิดเผยสูตรขนมอย่างละเอียด และมีการตกลงว่าจะสั่งออเดอร์หลายพันชิ้นด้วย ต่อมา พนักงานออฟฟิศรายนี้จึงตัดสินใจลงทุนสร้างโรงงานเพิ่ม เพื่อให้เพียงพอต่อกำลังการผลิต แต่สุดท้ายบริษัทยักษ์ใหญ่กลับยกเลิกออเดอร์ และทำขนมรสกล้วยวางจำหน่ายเสียเอง ทางทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์ จึงได้
ก็จะเห็นว่า Google มันอ่านให้เราจริงๆนะครับ ก็มันจะอ่านจนจบอะครับ ก็จะเห็นว่ามันสะดวกนะครับสำหรับคนที่ ขี้เกียจอ่านนะครับ ส่วนใหญ่ก็ขี้เกียจอ่านกันหมดครับ แต่ก็อยากจะรู้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองใช้แล้วมัน ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งมันอ่านตรงเป๊ะเลยนะครับ พิมพ์เพี้ยนมาอะไรมันก็อ่านตามเพี้ยนๆอย่างนั้นนะครับ ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ ลองไปใช้กันนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ